ทุกคนครับวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราเปิดขายตั๋ว Early Dog นะครับ คือ Early Bird นั่นแหละ ปีนี้เปิดโกดัง สี่ จะมี ticket สอง แบบนะทุกคนก็คือแบบ Early Dog เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งจะเปิดวันที่ ห้า ตุลาคมก็คือพรุ่งนี้นะครับ เวลา สิบ โมง พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ เราจะเปิด หนึ่ง สัปดาห์ด้วยกัน ให้ทุกคนเข้าไปที่แอปเขียวนะครับ Gluta Story ได้เลยนะครับ จะมีเมนูบอกว่าแบบเออซื้อตั๋ว Early Dog เว็บมันน่ารักมากทุกคนปั๊บนี่นะครับ แล้วเราก็กรอกได้เลยกรอกรายละเอียดพอกรอกปุ๊บมันจะขึ้นมาสำเร็จนะครับ แล้วก็กดซื้อบัตรเข้างานได้เลย แล้วกดจำนวนตั๋วที่ท่านต้องการได้เลยสูงสุดสิบใบต่อหนึ่งท่าน แล้วก็ใครอายุ หกสิบ ปี หรือต่ำกว่า สิบขวบ
คุณตาคุณตาคุณยายเข้าฟรี
อืมเข้าฟรีก็ไม่ต้องกดบัตรก็ได้นะครับ เด็กอายุไม่เกินหนึ่งวันก็เข้าฟรีก็คือพอกดเราพอกดโอนเงินเสร็จเสร็จใช่ไหมให้กลับมาที่หน้าเว็บนี้นะครับ แล้วก็อัพสลิปขึ้นนะครับ มันจะระบบจะทำการตรวจสลิป
แต่มันจะมีบางธนาคารนะคะ ที่เวลาอัพสลิปอะมันต้องใช้เวลาในการรอ ยังไงก็ขอให้ทุกคนใจเย็นๆ
นะพอตรวจเสร็จปุ๊บระบบก็จะส่งเป็นตัว ticket ชั่วคราวอ่ะให้เราสามารถโชว์ได้แต่ว่า คิว อาร์ code อ่ะอย่าไปให้ใครดูนะครับพอเราได้ คิว อาร์ code นะครับในวันจริงเราก็จะไม่ต้องไปต่อแถวซื้อบัตรใช่ไหมเราก็สามารถเอา คิว อาร์ code แสดงแล้วก็รับตัว ticket ไปได้เลยซึ่ง ticket ก็น่ารักมากทุกคนเป็นรูปบ้านแล้วก็เป็นการ์ดสุ่มเราจะทำเป็นแบบเป็นพวงกุญแจให้ทุกคนแต่เป็นกระดาษนะเออให้ทุกคนได้แบบไขกุญแจในการกลับบ้านครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับตั๋วเนี่ยมันจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ fix วันนะครับทุกคนสามารถเลือกวันที่จะไปได้เลยหนึ่งใบต่อหนึ่งวันเดี๋ยวต่อหนึ่งคนถ้าเกิดใครอยากจะเดินงานมากกว่าหนึ่งวันก็ทำได้เพราะว่างานก็มีรายละเอียดที่ใช้เวลาเก็บค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันอย่างเวิร์กช็อปก็มีหกอันแล้วโชว์ก็มีแต่ละวันก็ไม่ซ้ำกันนะครับที่เราทำบัตร Early Bird มาเนี่ยก็เพราะว่าทำให้การเข้าหน้างานอ่ะมัน flow ขึ้นน่าจะง่ายสำหรับทุกคนด้วยแล้วก็มันประหยัดกว่าด้วยเพราะว่าซื้อหน้างานมันสองร้อยพรุ่งนี้สิบโมงยังไงก็ขอให้ทุกคนได้บัตรได้ ticket นะครับแล้วก็ไปเจอกันที่เปิดโกดังสี่นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ